บทที่ 2 จรรยาผดุงครรภ์ไทย ผู้ที่จะเป็นผดุงครรภ์ไทยนั้นจะต้องประกอบไปด้วย คุณธรรมประจำใจ มีความเสียสละ และมีความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงานให้ลุล่วงไปด้วยดี มีเหตุผลในการปฏิบัติ และต้องเป็นผู้ที่มีความโอบอ้อมอารี มีอัธยาศัยอ่อนโยน สุภาพ เป็นผู้ที่มีกาย วาจาใจ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกโอกาส จรรยาผดุงครรภ์มี 10 ประการดังนี้ 1. มีเมตตาจิตต่อคนไข้ 2. ไม่โลภเห็นแก่ลาภ 3. ไม่โอ้อวดความรู้ 4. ไม่หวงกีดกันความรู้ผู้อื่นที่มีความรู้ดีกว่าตน 5. ไม่ลุแก่อำนาจและอคติ 6. ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เป็นโลกธรรม 8 7. มีความละอายต่อบาป 8. ไม่เป็นคนเกียจคร้าน 9. มีสติไตร่ตรอง 10. ไม่มีสันดานมัวเมา บทที่ 3 สรีระร่างกายของหญิงและชายวัยเจริญพันธุ์ การเรียนผดุงครรภ์จำเป็นต้องรู้จักระบบอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยว่า แต่ละอวัยวะทำหน้าที่ผสมพันธุ์ให้เกิดชีวิตขึ้นได้อย่างไร การสืบพันธุ์เป็นของธรรมดาตามหน้าที่ของธรรมชาติของโลก ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ต้องมีการผสมพันธุ์เพื่อสืบเผ่าพันธุ์ ทุกคนควรจะต้องรู้ส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวเรา รวมถึงหน้าที่ของอวัยวะเหล่านั้นว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อยู่ตรงไหน ทำหน้าที่อย่างไร จึงเกิดมีชีวิตขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้นอกจากแพทย์ผู้เรียนรู้และผู้สนใจศึกษาเท่านั้นจึงจะทราบได้ แต่ผดุงครรภ์ต้องเรียนรู้และเข้าใจเรื่องอวัยวะสืบพันธุ์ อวัยวะต่างๆของร่างกาย และการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย และต้องไม่เก็บความสงสัยไว้ ควรจะปรึกษาผู้ที่มีความเข้าใจกว่า หรือถ้าพบผู้ป่วยซึ่งมีอาการที่ผิดแปลกจากที่เคยพบ ก็ควรส่งโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือเครื่องใช้ ที่จะให้การช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยทันการ 1. สรีระร่างกายของหญิงที่แตกต่างกับชาย อวัยวะสืบพันธุ์ของชาย ประกอบไปด้วยต่อมอัณฑะ ท่ออสุจิ องคชาต และระบบสืบพันธุ์ของหญิง ประกอบไปด้วย มดลูก รังไข่ ช่องคลอด อวัยวะเหล่านี้ต่างก็ทำหน้าที่สัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เมื่อมีการผสมพันธุ์แล้วก็จะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ดังจะอธิบายต่อไปนี้คือ ต่อมอัณฑะของชายมีหน้าที่ผลิตน้ำอสุจิและกลั่นตัวอสุจิ ในวงเล็บ ตัวอสุจินี้เป็นตัวที่อยู่ในน้ำอสุจิของชายที่ทำให้เกิดบุตร ซึ่งจะผลิตออกมาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน เรียกว่าเป็นโรงงานที่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยโดยธรรมชาติ แล้วส่งน้ำอสุจิไปตามท่อสองสาย ในวงเล็บเรียกตามสามัญชนว่าสายสองสลึง แล้วไปพักอยู่ในถุงน้ำกาม ซึ่งติดอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะทั้งสองข้าง น้ำอสุจิซึ่งต่อมอัณฑะเป็นผู้ทำการกลั่นกรองพร้อมด้วยตัวอสุจิ มีลักษณะเป็นน้ำเมือกขาวข้นออกมา เมื่ออายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ จึงจะมีตัวอสุจิ จะเกิดบุตรได้ทุกเวลาจนถึงอายุ 70 ถึง 80 ปี จึงจะหมดการมีบุตร แต่ก็ไม่แน่นอนแล้วแต่กำลังของบุคคลนั้นๆ ในเพศหญิง ตัวมดลูกนั้น กล้ามเนื้อ3ชั้นนั้นจะไขว้กันตามยาว1ชั้น ไขว้ตามขวาง1ชั้น ไขว้เฉลียง1ชั้น ภายในมดลูกนั้นเป็นโพรงรูปห้องสามเหลี่ยมแบนๆ มีช่องหนึ่งเป็นทางช่องคลอด อีก2ช่องอยู่ที่ก้นมดลูก ออกไปทางซ้ายและขวา เรียกว่าปีกมดลูกซ้ายขวา ที่ปีกมดลูกนี้เป็นหลอดทางเดินของไข่สุกเข้าไปในโพรงมดลูก โดยปากหลอดเป็นเนื้อบานๆเหมือนปากแตรสำหรับรับไข่สุกเมื่อหล่นจากรังไข่ จะเคลื่อนเข้าสู่หลอดปากแตรผ่านปีกมดลูกไปสู่โพรงมดลูก มดลูกทรงตัวลอยอยู่ด้วยเอ็นยึดไว้ทั้งสองข้าง ถ้าเอ็นนี้ขาดหรือหลุดจะทำให้มดลูกออกมาจุกที่ปากช่องคลอด หรือออกมานอกช่องคลอด ในวงเล็บคำสามัญชนเรียกว่า กระบังลมหรือดากออก ช่องคลอดนี้ยาวตั้งแต่ปากมดลูกถึงปากช่องคลอดประมาณ 5-6 นิ้ว ช่องคลอดมีลักษณะคล้ายลำไส้ยืดหดตัวได้ ภายในเป็นหนังย่นๆและเปียกชุ่มอยู่เสมอ เมื่อถึงกาลเวลาน้ำอสุจิจะถูกบังคับให้เคลื่อนออกไปตามหลอดปัสสาวะขององคชาตชาย หลั่งน้ำอสุจิเข้าไปถึงปากมดลูก ที่ปลายช่องคลอดตรงปากมดลูกนี้มีแอ่งสำหรับรองรับน้ำอสุจิ แอ่งนี้เป็นน้ำเมือกมีลักษณะเป็นกรดครึ่งด่าง ถ้ามีกรดมากเกินไป หรือปากมดลูกอักเสบมีสภาพเป็นกรดมากเกินไป จะทำให้ตัวอสุจิที่มากับน้ำอสุจิอ่อนกำลังลงหรือตายไป จะทำให้ภรรยาเป็นหมันจะไม่มีบุตร ถ้ามีกรดน้อยหรือมีสภาพเป็นด่าง จะทำให้ตัวอสุจิเกิดกำลัง ส่งเสริมให้วิ่งออกมาจากแอ่งนี้ เข้าไปในมดลูกมีจำนวนนับเป็นล้านๆตัว ถ้าตัวใดมีกำลังแข็งแรงก็จะวิ่งเข้าไปได้ก่อน โดยใช้หางกระดิกเพื่อค้นหาไข่สุกของหญิง ในวงเล็บ ตัวผสมพันธุ์นี้มีรูปลักษณะคล้ายลูกอ๊อด คือหัวกลม ตัวแบน มีหางกระดิกได้ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ใช้แหวกว่ายไปหาไข่สุกโดยรวดเร็ว ตัวอสุจิและไข่สุกของสตรีนี้ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องจึงจะมองเห็น ส่วนไข่ของผู้หญิงนั้นเป็นลูกกลมเล็ก เมื่อผู้หญิงมีไข่สุกครบกำหนด 22 วัน จึงจะสุกครั้งหนึ่ง เมื่อไข่สุกก็จะพองตัวออก แล้วตกออกจากรังไข่1เม็ด ก็ผสมได้1ชีวิต ถ้าตก 2-3 เม็ดก็จะเกิดลูกแฝด ไข่ที่ตกออกจากรังไข่นี้ก็จะเคลื่อนเข้าทางท่อปากแตรทันที และอยู่ในปากแตรนี้เป็นเวลา 6-7 วัน อยู่ในปากแตรนี้เป็นเวลา 6-7 วัน จึงจะเดินทางเข้าถึงโพรงมดลูก พระคัมภีร์มหาโชตรัตน์บันทึกไว้ว่า สัตว์มนุษย์เกิดมาเป็นสตรีภาพตั้งแต่คลอดออกจากครรภ์มารดา มีความแตกต่างจากผู้ชาย 4 ประการคือ ฐานประโยธร ในวงเล็บเต้านม จริตกิริยา ที่ประเวณีในวงเล็บช่องคลอด ต่อมเลือดระดู 2 ต่อมเลือดระดู โดยอรรถอธิบายว่าผู้หญิงเมื่ออายุครบ 14-15 ปีขึ้นไป สิ้นกำหนดตานซางแล้ว ต่อมโลหิตแห่งหญิงนั้นก็บังเกิดขึ้นตามประเวณีแห่งสตรีภาพมีอยู่ดังนี้ 2.1 โลหิตหัตยังชาติ ฤดูโลหิตแห่งหญิงที่เกิดจากหัวใจ 2.2 ปิตตชาติ โลหิตอันเกิดแต่ขั้วดี 2.3 มังสังชาติ อันว่าฤดูเกิดแต่ผิวหนัง 2.4 นหารูชาติ อันว่าโลหิตอันบังเกิดแต่เส้นเอ็นทั้งปวง 2.5 อัตถชาติ อันว่าโลหิตอันเกิดแต่กระดูก โลหิตฤดูแห่งหญิงที่มีฤดูมากลับแห้งไปก็ดีแต่รุ่นสาวขึ้นมา หรืออายุที่ควรมีฤดูมาแล้วแต่ไม่มีฤดูตามประเวณี บางทีมีฤดูมาแล้วกลับแห้งไปก็มี บางคนแต่รุ่นสาวไป 14-15 ปี ก็ยังไม่มีฤดู เมื่อมีสามีแล้วจึงมีฤดูมา หญิงเหล่านี้ท่านว่าเป็นประเวณีโลกทั้งหลาย ในวงเล็บเป็นธรรมชาติของแต่ละบุคคล หญิงที่จะเริ่มมีฤดูนั้นมีตั้งแต่อายุ 12-13 ปี สำหรับคนเมืองร้อน คนเมืองหนาวจะเริ่มมีฤดูเมื่ออายุ 14-15 ปี ถ้าเด็กอยู่ในสถานที่ยั่วยวน เช่น พวกละคร ลิเก หรือในหมู่ที่มีสิ่งเร่งเร้าใจ เช่น อยู่ในหมู่ผู้หญิงโสเภณี อาจจะมีฤดูเร็วกว่าพวกที่อยู่ตามเรือกสวนไร่นา เด็กผู้หญิงที่จะมีฤดูครบกำหนด มักจะมีจริตกิริยา รู้จักอายมากขึ้น เต้านมคัดแข็งเป็นไต มดลูกจะขยายตัวขึ้น มีอาการปวดตึงที่มดลูก เมื่อฤดูออกมาครั้งแรกมักจะทำให้มีอาการอื่นๆอีก เช่น ปวดศีรษะ หงุดหงิด บางคนก็เป็นไข้ อาการเหล่านี้จะเริ่มทีละน้อยทีละน้อย ก่อนหน้าที่จะมีฤดูประมาณ 3-4 วันแล้วจึงจะมีฤดู ฤดูจะออกมาประมาณ 3-4 วัน หรือ 5 วัน ออกมาประมาณ 10-15 ช้อนโต๊ะ และก็จะจางลงจนหยุด อาการต่างๆก็จะหายไป รอบฤดูตามกำหนดปกติมีกำหนด 18 วัน จึงจะออก 1 ครั้ง บางคนมี 20 วันถึง 30 วันก็มี แล้วภายหลังก็มี 28 วันตามธรรมดา บางคนก็จะมีแล้วหยุดไปนานๆ หลายๆปี แล้วก็กลับมามีอีก ลักษณะเช่นนี้จะเป็นโรคหามิได้ เพราะร่างกายเป็นปกติดี บางคนมีโรค ฤดูจะคลาดเคลื่อนได้ ในร่างกายของผู้หญิงมีโลหิตมากกว่าชาย เพราะผู้หญิงจะต้องเสียโลหิตระดูทุกเดือน เมื่อมิได้ตั้งครรภ์ขึ้น จะขับถ่ายออกไป ตามธรรมดาผู้หญิงตกไข่คราวละ 1 เม็ด ถ้าบางครั้งตก 2-3 เม็ดก็จะเกิดเป็นลูกแฝดหลายคน ระดูออกจากไหน เวลาใด คือในวันที่รู้สึกว่าเต้านมคัดแข็ง ปวดตึงที่มดลูก เป็นวันที่ไข่สุก ร่างกายจึงเปลี่ยนแปลงผิดไปกว่าธรรมดา ผิวหนังในโพรงมดลูกหนาขึ้น มีโลหิตมาคั่งรวมอยู่มาก จึงมีอาการตึงและปวดมดลูก แล้วผิวหนังในโพรงมดลูกก็แตกออก โลหิตจึงไหลออกมาเป็นระดูประจำเดือน มีไข่สุกที่ไม่ได้ผสมออกมาด้วย ถ้าไข่สุกและมีการผสมแล้ว ผิวหนังในโพรงมดลูกจะไม่แตกออกมาเป็นโลหิต เพราะต้องเก็บไว้เลี้ยงทารกต่อไป ผิวหนังในโพรงมดลูกจะไม่แตกออก เพราะต้องเก็บไว้เลี้ยงทารกต่อไป โลหิตระดูนี้ไหลซึมออกจากภายในมดลูก โดยไข่สุกแล้วไหลเลื่อนลงเข้าหลอดปากแตร แล้วเคลื่อนไหลเข้าในโพรงมดลูก ภายในโพรงมดลูกมีเยื่อบางๆ สำหรับรองรับไข่สุกไว้ได้หนาขึ้น มีเลือดมาคั่งค้าง เมื่อไข่สุกนี้มิได้ผสมกับตัวผสมพันธุ์ก็จะปริแตกออก พร้อมด้วยเส้นเลือด เป็นระดูไหลออกมา เรียกว่าประจำเดือน ถ้าไข่สุกได้ผสมพันธุ์กับตัวผสมพันธุ์แล้ว เยื่อบางๆในมดลูกนี้ที่มีเลือดหนามาคั่งค้าง ก็จะหุ้มไข่ไว้ เป็นอาหารสำหรับทารกต่อไป จะไม่มีระดูออกมา เรียกว่าได้มีการปฏิสนธิแล้ว ตามธรรมดา เลือดระดูที่ออกมานี้ควรเป็นเลือดสดๆ ที่ออกจากแผลใหญ่ ไม่มีกลิ่นหรือลิ่มเป็นก้อนหรือเป็นสีดำข้นแข็ง ถ้ามีกลิ่นโสโครก อาจสงสัยเป็นโรคระดู ผู้หญิงหมดประจำเดือนตั้งแต่อายุ 45 ถึง 55 ปี ในวงเล็บผู้หญิงบางคนอาจจะหมดประจำเดือนเมื่ออายุ 37 ปีก็มี จะมีบุตรได้ต่อเมื่อไข่สุกดังกล่าวมาแล้ว ส่วนผู้ชายมีบุตรได้มากกว่าผู้หญิง